เหลืองอ๋อยเลย เหลืองสวยนะครับ ขัดรองพื้นไปแล้วรอบหนึ่ง อันนี้รอบที่สองแล้วพี่ นี่ขัดรอบที่สองนะครับ ไม้ก้านเหลืองนะครับ เราจะพาไปดู อันนั้น อันนี้รอบสามยัง อันนี้รอบสามเนาะ อันนี้เรียบร้อยนะครับผม นี่ประมาณนี้ไม้ก้านเหลืองสวยงาม นะครับเผื่อท่านไหนชอบ ไม้แปลกๆไม้หายากๆนะครับผม เนี่ย ที่จริงนะต้องดูตาเปล่าจะสวยงามครับ ลาย ประมาณนี้ อืม หน้ากว้างห้าสิบบวก หนาสองนิ้วนะครับยาวสองเมตร นะครับโต๊ะพร้อมมานั่งเลย เห็นไหมลองเปรียบเทียบดูว่า ไม้ประดูฝั่งนั้น ไม้ก้านเหลือง นะครับความแตกต่างแตกต่างกันมาก อันนี้ไม้จามจุรี นะดูความแตกต่างครับ สวยงาม ตามท้องเรื่อง ต้องต้องดูด้วยตาเปล่านะครับถึงจะสวยงาม ไม้ตัวนี้สวยงามท่านไหนที่ตามหาขนาดนี้อยู่ นะครับเอาไว้กินข้าวเอาไว้นั่งรับแขก นะครับสบายๆเลย นะครับ เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับโต๊ะพอมานั่งสองตัวนะครับไม้ ก้านเหลืองนะครับ ไม้หายากนะครับผม ไม่ค่อยมีนะ ส่วนรายรายละเอียดเราก็ เอาสไตล์แบบ free form นี่เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ส่วนมานั่งอีกตัวหนึ่งกำลังขัดทำสี นะครับผม ส่วนโอ้โหนี่สวยจริงๆไม้ประดู่ แล้วก็ท่านไหนสนใจชุดใหญ่ ชุดยาวสามเมตร สามเมตรห้าสิบ สามเมตรสามสิบ สามเมตรแปดสิบนะครับท่านไหนชอบนะครับผมราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับโต๊ะพร้อมมานั่งนะครับชุดสามเมตรนะแต่ถ้าสามเมตรห้าสิบก็ สองหมื่นห้าพัน บาทก็สนใจยังไงก็ สอบถามกันเข้ามานะครับผมเห็นไหมอันนี้เสร็จแล้วนะครับ อันนี้เป็นโต๊ะไม้จามจุรีดูขาดิ ขาที่สวย นะครับหนาสามนิ้วนะครับหน้ากว้างแปดสิบบวก ยาวเมตรห้าสิบนะครับอันนี้เสร็จแล้วนะครับผมพร้อมส่ง นะครับท่านไหนสนใจ นะครับ จัดการให้ได้นะครับผมเนี่ยมานั่งเขา ส่วนมานั่งนะครับผมไม่ได้จัดเซต กะว่าถ้าทำเสร็จแล้วนะครับจะไปตั้งไว้ที่หน้าร้านนะครับท่านไหนผ่านไปผ่านมานะครับถ้าหาหนุ่มเกษตรได้หนุ่มเกษตรมีหน้าร้าน นะครับหน้าร้านก็เราก็จะมีพวกไม้แผ่นที่ว่าขัดทำสี รองพื้นไว้ขัดทำสีรองพื้นไว้นะครับมีจำหน่าย นะครับเป็นแผ่นโต๊ะ แล้วก็อยากจะให้สั่งทำโต๊ะ ขึ้นโต๊ะให้ทำขาให้ก็จัดให้ได้ นะครับ ประมาณนี้ หรือว่าท่านไหนอยากจะเอาเป็นแผ่นแล้วก็ไปซื้อขาเหล็กใส่เอาก็ว่ากันไปนะครับสั่งสั่งได้ว่าอยากได้ขนาดเท่าไหร่ แล้วก็ขัดทำสีให้หน่อย นะครับ แล้วก็ จะไปซื้อขาเหล็กใส่เองหรือจะให้ทางเราทำให้ มีบริการมี ทุกรูปแบบนะครับสั่ง บอกได้นะครับผมประมาณนี้นะ แนะนำครับ ไม้จามจุรีนะครับที่อยู่ที่ยังว่างอยู่นะที่ พร้อมขายเลยนะครับพร้อมพร้อมขายเลย มีโต๊ะ ไม้จามจุรีชุด ชุดนะครับยาวเมตรห้าสิบ กว้างแปดสิบเซนติเมตรบวก แล้วก็ เป็นมานั่งสองตัว หกพันห้าร้อย บาท รับรองว่าโจ๊ะแน่นอนให้ดูลายไม้แล้วก็มานั่งหน้าห้าสิบส่วนหัวนะส่วนปลายก็สี่สิบห้า สี่สิบบวกโอ้โหคุ้มแน่นอนนะครับเราใช้ไม้จริงเราใช้ไม้แผ่นเดียวในการทำโต๊ะไม่มีต่อ แผ่นโต๊ะแผ่นเดียวเลยไม่มีต่อนะครับเนี่ยชุดละ หกพันห้าร้อย บาทแต่ไม้ก้านเหลืองเราขายในราคาที่มันค่อนข้างที่จะหายาก เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับประมาณนี้ถ้าไหนสนใจรีบทักเข้ามาเสร็จแล้วนะครับผม ค่าขนส่งตามระยะทางนะครับผมไม่ได้รวมค่าโต๊ะนะครับต้องแจ้ง ลุงป้าน้าอานะครับไว้ก่อนนะครับโอเคครับ